สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาล่างนะคะ วันนี้แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แอดให้เด่นสามกับสี่เนาะหลักหน่วย แต่ว่าแอดไปเน้นเลขเก้านะคะ มันออก มันออกหกสามนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ให้เก้าสามเนาะ มันออกหกสามนะคะ หกกับหัวนะคะ สูตรนี้ถือว่าผิดนะคะ เพราะมันออกหกสามเนาะ ส่วนบนมันออกสี่เจ็ดนะคะ มันเข้าตัวนี้ เข้าตัวกลับนะคะ สี่เจ็ดเนาะ แต่แอดไม่ได้เน้นให้นะคะ แอดมองไม่เห็นหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดนะคะ แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สูตรนี้เนาะ ส่วนเลขหกสามมันก็ดันลงไปล่างซะอีกเนาะ อ่า แอด แอดเขียนหกเก้าขออภัยนะคะ หกสามนะคะอันนี้ หกสามนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรชอบกลับหัวอยู่เรื่อย หกกับเก้าเนี่ยค่ะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ แอดลืมบอกให้กลับหัวด้วยเนาะ เอามาดูสูตรนะคะ สูตรที่หลุดเนาะ สองสูตรนะคะ อ่ะ สูตรนี้นะคะ มันก็จะออกหกสาม แอดให้เก้าสาม ก็ถือว่าผิดนะคะ หกสาม อ่ะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวค่อยมาเจอสูตรเนาะ อ่ะ มาดูคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้วิธีคิดเนาะสูตรนี้นะคะ ใช้หลักแสนบวกกับหลักหน่วยนะคะ แปด หนึ่งบวกเจ็ดก็ได้แปดเนาะ แปดลบหนึ่งก็เป็นเจ็ด บวกหนึ่งก็เป็นเก้า เป็นศูนย์นะคะ ส่วนหลักหน่วย ใช้หลักหมื่นบวกสอง เออ บวกเก้าคงที่นะคะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะเขียนตัวเลขให้นะคะ ก็จะได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่นะคะ เอามาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองก็หลุดนะคะ ออกหกสามนะคะ เข้าแค่เลขสามเนาะ สูตรนี้เข้าที่หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้เนาะ เข้าหลักหน่วยนะคะ แต่ว่าหลักสิบหลุดเนาะ เอามาดูของงวดนี้นะคะ งวดนี้ใช้หลักแสน เหมือนคล้ายๆกับสูตรแรกนะคะ บวกกับหลักหน่วยแล้วก็บวกสองคงที่นะคะ ก็จะได้ แปด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกอีกสอง ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนหลักหน่วยนะคะ ใช้หลักร้อยคูณด้วยสี่บวกด้วยหนึ่งคงที่ สี่ สาม สิบสอง บวกหนึ่งก็เป็น สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่ง หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก เด่นที่สามนะคะงวดนี้ เด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้ที่มีสามนะคะ งวดที่แล้วแอดเน้นให้หลักหน่วยคือสามกับสี่ แต่งวดนี้สามอ่ะมันมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เน้นเลยรูดสามก็ได้นะคะหน่วยล่างใช่ไหม เด่นที่ เด่นที่สามนะคะ ส่วนหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบก็เด่นที่สาม อ้าว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ เหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะ สามกับสี่ มันก็จะได้ทั้งหมด หกสิบชุดนะคะ งวดนี้ต้องกลับนะคะ ถ้ากลับด้วยมันก็จะเป็นยี่สิบเนาะ หลักสิบเด่นที่เลขสาม เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาสามเนี่ยค่ะ เอาที่มีเลขสามเนี่ย แต่กลับด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะเป็นสิบสี่ชุด สิบสี่ชุด แต่หลักหน่วย หลักหน่วยเต็มที่ถึงแค่เลขสี่นะคะ ก็จะเป็น สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สองสาม สามสอง สามสาม แล้วก็ สามสี่สี่สาม สามห้า กับ สามหก นี่เป็นตัวรองนะคะ มันก็จะมีแค่แปดชุดที่ต้องกลับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ สามสาม ไม่ต้องกลับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มีสี่ชุดที่ต้องกลับนะคะ และอีกสามชุดนี้ ให้เป็นตัวตรงไปนะคะ เดี๋ยวแอดติ๊กให้เนาะ มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ที่ต้องกลับนะคะ ส่วนพวกนี้ก็คือตรงตัวหมดเลยนะคะ เพราะว่า อ๋อ ขอโทษนะคะ มันต้องมีอีกตัวหนึ่ง ห้าไม่ต้องกลับ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ เลขหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันมี ถ้ากลับด้วยก็สิบชุด แล้วก็ตรงนี้อีกสองชุดที่ไม่ต้องกลับนะคะ ก็จะได้สิบสอง มันจะเลขประมาณนี้นะคะ หลักหน่วยมันเด่นที่ หนึ่งศูนย์สามสี่ ส่วนหลักสิบมันเด่นที่ สามสี่หก นะคะ สามสี่หก หลักสิบนะคะ หลักหน่วยเด่นที่ หนึ่งศูนย์สามสี่ อืม ประมาณนี้ค่ะ ส่วนชุดนี้นะคะ ชุดแรกเนาะที่แอดทำให้ มันก็จะตรงกันที่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เจ็ดมาไหม เจ็ดไม่เด่นในหลักสิบนะคะ เจ็ดไม่เด่น แอดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้น่าจะลอง เห็นไหมคะ ถ้าตรงกันก็คือ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ แต่หลักสิบ หลักสิบเลขศูนย์มันเด่นที่หลักหน่วย แต่หลัก หน่วยล่างนะคะ หลักสิบล่างไม่มีนะคะ น่าจะกลับนะ แอดว่า อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ